พี่จะเดินหาซื้อมาให้ แหวนทองสวมก่อนดวงใจ จำนำเมื่อไรซื้อให้ไม่แหวนเพชร สร้อยคอและล็อกเก็ต แหวนเพชรมันแพงเหลือเกินไว้ให้ พี่มีเงิน พี่จะเดินหาซื้อมาให้ แหวนทองสวมก่อนดวงใจ จำนำเมื่อไรซื้อให้ไม่แหวนเพชร
สวยงามจริงๆเจ๊แป๋ว
สวยงามค่ะ ต่อไม่หยุดนะคะ แอบฝันค่ะ ดิบเลยค่ะ โดนัทค่ะ โดนัท ต่อเลยเพราะเราจะเริ่ม cool down แล้วค่ะ จะเริ่มเพลงเบาแล้ว ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งและสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดแปด เหยียบหนึ่งสอง มันมีซาเซ่ด้วย นี่นี่ยังไม่ซาเซ่ต้องหนึ่งสอง เอาเริ่มใหม่ค่ะช้าๆค่ะไม่เป็นไร สามยก ห้าหกเจ็ดแปดใช่เลยค่ะ สามและสี่ห้าหกเจ็ดเหยียบหนึ่งสองสามและสี่ห้า อ่าน้องเล็กเอาใหม่ค่ะน้องเล็กเอาใหม่ เหมือนกันเหมือนกันไม่เป็นไรค่ะใครจำได้หมดแปลว่าคนไม่ปกติค่ะ เพราะว่าเพลงเราประมาณสี่ร้อยเพลงตอนนี้ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งสองสามสี่เอา สามยก ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่ง เตะด้วยค่ะ ห้าและหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ทุก สี่ทิศเลยค่ะสี่ทิศเลย ไม่เพลงเก่าเราไงคะเอาโดนัทพูดคำว่าโดนัทก็ได้แต่แต่ไม่เอาเพลงโดนัทไม่ชอบชอบเพลงแอบอ่ะห้า ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งและสองสายสะโพกเปลี่ยนทิศ เหยียบ อ่า ห้าและหกเจ็ดแปด คาเซ่ พอพอพอได้หมดแล้ว สองรอบค่ะ หนึ่งและสองเปลี่ยนทิศ ห้าและหกเจ็ดแปดหนึ่งและสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ไหลออกนอกกล้องแล้วอ่ะเดี๋ยวเปิดให้รอบนึงเดี๋ยวเดี๋ยวก็จำได้ละ หนูจำแม่นเพราะว่าหนูกินเม็ดอะไรไม่รู้เหลืองๆอ่ะแต่ไม่รู้วันนี้กินแล้วยัง
โอ้ยภายในสวยๆดีมาก
คนอะไรน่ารักจังแค่เพียงพบภาพของเธอยังนึก มองที่ไรจะรู้สึก
สวย
สบายใจสุขหรือไทยยิ่งนัก
พี่มนต์จะหยุดสัปดาห์ละสองวันวันพฤหัส
ได้ไม่รู้ จึงน่ารักใจฉันชักสั่นละเมอโอ้โหเจอภาพในหนังสือพิมพ์
แดนแดนแดน
ดูดวงตาก็โตโตโอ้โหสวยแก้มก็มีรอยบุ๋ม มองที่ไรจะเต้นตุ้มตึกตักชอบตรงที่รักยิ้ม ดูยังไงก็น่ารักแม่พักพริ้มเธอสวยยิ่งนางสาวไทยโอ้โหทำยังไงไม่เจอหนอ ลงในรายสัปดาห์เธอมีชื่อว่าสุชาวดี
สุภาวดี
มั่งมีและเรียนปีสี่อยู่ที่มอทอ อนาถเรามองเอาในน้ำต้อยตามมอซอ
ใส่อะไรด้วยนะ
คนจนสวรรค์ลำเอียงเลียงเลาะเกาะบันไดสวรรค์
สองสามสี่ห้าและหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่
เป็น ที่ คือฉัน นั่นแหละคนเราน้อง บุญธรรมาชาติ ไม่ดีพอนึกท้อมาหลายวันโอ้ แอบฝันอยู่ข้างเดียวโอ้ แอบฝันอยู่ข้างเดียว
ฉันยังจำฝังใจไม่ลืมเลยโอ้อกเอ๋ยเคยรัก รักมารักไปหัวใจนะเหลือเพียงรักรำลึก วันเดือนปีเปลี่ยนไปจะยังนึกฉันยังนึกถึงเธอโอ้ ใจยังเพ้อหลงคอย แม้จะนานเพียงใดยังคอยเธอใจฉันเพ้อล่องลอย โปรดจงรู้ด้วยนะว่าฉันคอยใจเลื่อนลอยคอยหา อยากฝากลมฝากไปให้เธอมามาหาฉันสิ โอ้ ฉันนี้ยังคอย ไอ้ตาเบียนยียา ก็ยันเสานั้นตี วัตกาปากีกระซาปิงกันบุรมางาตี Lebih semuanya yang mimpi Aku bernyanyi sendiri Mayi berhati Aku tak mau terluka Kedua kali Dengar menco dengan yang ที่ฉันค้นหาทีโอ้ ที่ฉันค้นหาที ฉันยังคอยเธอคืนและฝืนใจนานเท่าไรก็รอ จะรอวันเราร่วมเรียงเคียงกันนอ ไม่ขอเปลี่ยนใจ วันเดือนปีจะเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปแต่ใจฉันรักเดียวโอ้ แต่ใจฉันรักเดียวโอ้ แอบฝันอยู่ข้างเดียวโอ้ แต่ใจฉันรักเดียวโอ้ แอบฝันอยู่ข้างเดียว
ต่อเลยค่ะซอยเท้าไว้เลยค่ะ ลายตูด เหลือเพลงเบาๆแล้วค่ะ เพลงนี้ไม่ต้องรำนะคะ Warm down warm ดาวเพลงวอนลมฝากรักแต่ไม่ต้องรำวอนลม ห้าหกเจ็ดแปดเก้าชิดขึ้นเก้าชิดลง two step กลับหลังหันชัดชัดชาชัดชัดชาชัดชัดชากลับหลังหันขวาชิดซ้ายชิด
ยามลมโชยมา พาใจหน่วงหนัก คิดถึงรักครั้งก่อนนั้นเคยรำควรก่อนเราอยู่เคียงกันเราสุขใจฝันชิดเชยชวน
หน้าหลังหน้าชิด ซ้ายชิดขวาชิด บอกก็บอลลมไงบอกแล้วไง เกิดไม่ทันโอเคนะคะ เกิดเกิดไม่ทันอ่าแสดงช้าๆนะคะเอารอบเดียวเพราะว่ามันง่ายก้าวชิดขึ้นก้าวชิดลง two step กลับหลังหันช้าๆสามครั้งหนึ่งและสองสามและสี่ห้าและหกกลับหลังหัน ไม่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 ให้รำวันนี้ไม่ให้รำถ้าพี่จะรำพี่ก็รำไปขวาชิดซ้ายชิดหน้าหลังหน้าชิดซ้ายชิดขวาชิดเอารับท่าสุดท้ายห้าแล้วและเจ็ดและจบ ห้าหกเจ็ดแปดเก้า กลับหลังหันช้าๆสามหนึ่งและสองสามและสี่ห้าและหกกลับหลังหันขวาชิดซ้ายชิดหน้าหลังหน้าชิดซ้ายชิดขวาชิดจบห้าและหกและเจ็ดและจบแป๊บเดียวแป๊บเดียว ได้แล้ว ทำเฉพาะท่าสุดท้าย จะรำก็ได้แต่ว่าอย่ารำเลยเพราะว่า
ห้าหกเจ็ดแปด อย่าไปรับข้างหลัง ช้าสาม สามและสี่ห้าและหกกลับหลังหันขวาชิดซ้ายชิดหน้าหลังหน้าชิดซ้ายชิดขวาชิดห้าและหกและเจ็ดและแปดเก้าชิดขึ้น
วอนลมจ้าพาคู่รักของข้าคืน
สเต็ป ช้าสาม
จำจนคืนนอนสะอื้นหนาวสวงใน
กลับหลังหัน ขวาชิด
ลาลาลา
หน้าหลังหน้า
ลาลา ลาลา อยู่แห่งไหนลืมคู่ใจคนเก่าก่อน
โอ้ย ก้าวชิดขึ้นขวาชิดลง
ลมยังคร วนพาใจปวนพัน
ช้าสามหนึ่งและสอง
ยาวยาวยาวขอคนน
กลับหลัง
ฉันเคียงนอน
ขวาชิด
อกที่ต้องกันลงเคยสุขเคยสมแสนอาว
หน้าหลัง หน้าชิด
รณ์
ซ้ายชิดหมุน
นอนกอด
ได้แล้ว
เดียวดาย
ก้าวชิดขึ้นก้าวชิดลง กลับหลังหัน กลับหลังหัน ขวาชิด หน้าหลังหน้าชิดซ้ายชิด ก้าวชิดขึ้นก้าวชิดลงโพสกลับหลังหันช้าๆสาม อ่า ไม่ใช่เมื่อกี้ไม่ได้เปิดใหม่ไง เพลงไม่ได้เปิดใหม่ค่ะ อัน อันเมื่อกี้ยังไม่ได้อัดนะเพราะว่าไม่สวย เหลืออีกสองเพลงจบแล้วค่ะมันจะหมดเวลาแล้ว ขออีกรอบ เพลงนี้แหละเพลงนี้แหละเขายังข้างหลังเริ่มได้แล้ว พอดี ให้มวยมันลำมวยมวยเกิดไม่ทัน อันนี้ให้มวยโดยเฉพาะ ห้าหกเจ็ดแปด รำได้เลยค่ะรำได้เลย รำได้เลยรอบนี้
ยามลมโชยมา พาที่หน่วงหนัก คิดถึงรักครั้งก่อนนั้นเคยรันจวนก่อนได้อยู่เคียงกันได้สุขใจฝันชิดเชยชวน
เอาชิดขึ้นก้าวชิดลงทู
ห่างกันสุด หวนหนาวลมกับหวนดังไกลกัน
รำได้เลย
คำคุณเดิมพัน
กลับหลัง
ฉันยังคงจำรักรัก
ซ้ายชิดหน้า
รักใครฝากรักไว้จำนั้น แต่คุณกลับลืมคำไม่จดไม่จำช้ำใจกัน คงคืนวันเวียนเปลี่ยนพันให้มันตอน
หนึ่งและสองสามและสี่ห้าและหกเจ็ดและแปด
นอนยังละเมอ
สองสามสี่ เจ็ดหนึ่งสองหมุน สวย มือด้วยค่ะมือด้วยกันจะได้ อ่าแถวหลังสวยแถว
วอนลมจ้าพาคู่รักของข้าคืนจำทนฝืนนอนกับลมดวงใจ
สะโพกสะโพกสวย
ลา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  อยู่แห่งไหนลืมเรื่องคู่ใจคนเก่าก่อนลมยังครางครว
สวย
ญพาใจปวนพัน หนาวหนาวหนาวคราวก่อนนั้นฉันเคียงนอน
ก้าวชิดขึ้นก้าวชิดลงทู
อกที่ต้องลมเคยสุขเคยสมแสนอาวรณ์
สเต็ป กลับหลังหันช้าๆสาม กลับหลังหัน
ร้อนร้อนนอนกอดหมอนเพียงเดียวดาย
ชิดซ้ายชิดหน้าหลังหน้าชิดซ้ายชิดขวา นับให้ครบแปดค่ะ
วอนลมจ้าพาคู่รักของข้าคืนจำทนฝืนนอนสะอื้นหนาวสวงใน ลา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  อยู่แห่งไหนลืมคู่ใจคนเก่าก่อน ลมยังครางครวญพาใจปวด
อุ้ยเพลงนี้คุณวันลำได้
ก่อนนั้นฉันเคียงนอนอกที่ต้องกันลงเคยสุขเคยสมแสนอาวรณ์ใจร้อนร้อนนอนก็นอนเพียงเดียวดายจงเอ็นดูใจ ใครเฝ้า คอย
กราบขอบพระคุณมิตรรักแฟนเพลง พอแค่นี้ก่อนค่ะ
ครูเพนจะเปิดเพลงต่อจริงๆเพลงนี้ไม่ใช่สุดท้าย
กินเหล้าก็ขายเบียร์ไม่ได้แก่ดา
ปล่อยทุกปล่อยทุก
มันไปเที่ยวไง มันหยุด มันหยุดไอ้นี่สองพรุ่งนี้แล้วก็วันจันทร์เดียวเออวันวันจันทร์เดียวเท่ากับหยุดไปสี่วัน พรุ่งนี้สองสามสี่ห้าบางทีเขาลาได้สี่วันก็หยุดสอง
ว่าจะดีจะหยุดอ่ะไม่ได้ว่าอะไรเลย
เขาไปลาวสังกะสีนู่นสามมันคู่ตรงนี้ยังไม่เกี่ยว
แล้วพี่ไปละ
ไม่ไป
อ๋อ
ไกลขนาดนั้นไปไม่ได้
สังกะสีมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
เมียไม่สบาย ก็นั่นแหละสี่แยกท่าพระแหละแล้วเข้าไปมันจะเป็น
อ๋อก็เขตไงตรงเขตน่ะ
สี่แยกท่าพระ
ตรงเขตไอ้ใต้สะพานนั่นน่ะ ไม่รู้ไม่เคยไปอ่ะ ก็ที่เราไปเขตพี่สุไม่เคยไปเขต
อ๋อสุก็จะไปเต้นกับเขาเหรอ
เขตท่าพระไม่เคยไป
สุก็จะไปเต้นกับเขาเหรอ
เขตที่ที่เวลางานชุมชนพี่สุยังไม่เคยไป
ไม่เคยไป
สังกะสีอยู่แถวนั้น
สุสุไม่ได้ไป
ช่วงนั้นที่เราไป ไหนอยู่ ใช่ไม่เคยไป
เออเออ
ไม่เคยไปกับอีปี้เลย